สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่เกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากคราวที่แล้วไปนะครับ ก็ทำให้ผมได้รับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย การันตีอีกแล้วนะครับ โดนชิโรโกะล่อไป แม่งเอ้ย และแผนผมมันพังไง ใช่ที่กูวางแผนจะเก็บเพชรไว้หลังจากนี้นี่คือแม่งพังย่อยยับไม่เหลือสิ้นไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม และตอนนี้เนี่ยก็แม่งตู้แม่งเข้ามาเร็วมาก ผมไม่คิดว่ามันตู้มาเร็วขนาดนี้แต่มันก็มาแล้วนะครับผม ซึ่งตู้รอบแรกเนี่ยจะเป็นตู้ของฮินาตะกับอุยนะครับผมก็หลังจากนี้จะเป็นของอย่างที่รู้กันนะครับผมว่าใครเนาะก็เดี๋ยวต้องมาเปิดหากันอีก โอ้แม่งแผนกูพังไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูจะมีเพชรเก็บเหลือไว้เปิดตู้นั้นด้วยหรือเปล่านะครับผมก็แบบ เออกูเครียด ก็ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดหาอุยกันก่อนนะครับผมเพราะว่าอุยเนี่ยเป็นตัวละคร support เจาะเกราะที่ดีมากนะครับผมทำให้เพื่อนๆสามารถยิงแรงขึ้นนะครับผมซึ่งผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าเปิดหามากๆเลยนะครับผมที่อุยนะผมก็เลยจะมาเปิดหาอุยก่อนไงแล้วก็ตู้สองตู้นี้นะครับผมจะมีให้เปิดฟรีสิบ multi ต่อวันนะครับผมคือสิบ multi สิบวันวันละ multi นะครับผมมันจะแจกฟรีเรามาเปิดฟรีเลยกันเลยนะครับผมซึ่งผมกะว่าจะเปิดจะเสียเพชรใช่ผมจะเพชรเพชรเปิดหาสิบ multi ไว้แล้วอีกสิบ multi ฟรีหลังจากนี้เนี่ยก็จะรอวันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มาเปิดเอาแลกการันตีเอาเนาะ ก็การันตี ไม่รู้นะว่าจะโดนหรือเปล่าแต่ถ้าขอได้อย่าโดนเลยดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากโดนการันตีเนาะถ้าออกก่อนการันตีได้จะดีมากนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากนี้อีกเก้าวันผมจะได้ multi ฟรีวันละรอบไงก็ มีโอกาสลุ้นสูงมากนะครับผมว่าเราจะได้ฮินาตะไม่ก็อุยนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้อุยนะครับผมว่าอุยเป็นตัวละคร support ที่เก่งมากเลยนะครับผมแล้วก็มี ตู้การันตีสามดาวแบบเลือกใช่ไหม ใช่อันนี้แบบตู้เลือกเลยอยากได้ใครเลือกเอาเลยนะครับผมแต่ต้องเติมไปซึ่งราคาเติมเพชรก็ไม่ใช่เติมเพชรสิเติมตั๋วก็หกเก้าเก้าใช่ไหมใช่หกเก้าเก้าเว้ยได้ตั๋วเลือกการันตีเลยนะครับผมแล้วก็ได้เพชรอีกเท่าไหร่ได้เพชรพันสองโอ้โหแม่งเลยตั๋วเลือกการันตีกับเพชรพันสองคุ้มไหมวะเนี่ยแม่งสำหรับผมคือไม่คุ้มเลยนะครับผมแล้วก็ตั๋วเปิด multi การันตีสามดาวนะครับผมซึ่งมันจะสุ่มเนาะก็ใครจะเติมก็เติมเลยนะครับผมผมไม่มีตังค์แล้วนะครับตอนนี้คือกูจนมากเลยนะฮะ ก็มา multi แรกในวันนี้นะครับผมที่เป็นรอบฟรีนะครับกับอุยนะครับผมแล้วผมก็จะใช้เพชรอีกประมาณ เอาสัก สี่พันแปดร้อย เพชรละกันนะครับผมแล้วก็อีกเพชรที่เหลือเนี่ยจะไปเปิดหาฮินาตะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เป็น part สองในคลิปหน้านะครับผมก็มา รอบฟรีวันนี้นะครับผมขอเลยนะครับผมอย่าให้ผมเกลือนนะครับอ่ะไป อย่าเป็นเหมือนชิโรโกะก็พออ่ะกูขอแค่นี้พอเลยกูไม่อยากโดนเหมือนชิโรโกะแล้วกูเจ็บ you know เพชรชั้นอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานและแม่งอยู่ๆแม่งก็หายมันไปกับตาแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยไง โอ้ยทรมานเหลือเกินโอเครอบฟรีรอบแรกวันนี้ก็จัดไปเลยกับความเกลือ เอ้ยเกลือซะแล้วนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ my god โอเค โอเคประเดิมด้วยฟ้ากันก่อนเลย multi แรกช่างมันละกันนะครับผม
本の中の物語の
ไม่เป็นไรเราเหลือกันอีกสี่
最高の日本
multi ในคลิปนี้นะครับผมกับอุยนะครับดูซิว่าจะออกใครหรือเปล่านะครับอีกตั้งสี่ multi เนาะ
美食研究会の明かり。
เหลือกันสี่ multi จำนวนรอบไม่น้อยกว่าชิโร่โกะอีกแต่แบบชิโร่โกะถามว่าเปิดมาได้ใช้งานได้ไหมนะครับผมบอกเลยใช้ยาวๆบอกเลยพี
条件はクリア。名はコナコです。
วี พี ตอนนี้นี่คือชิโร่โกะแม่ง
ごきげんよう。
number one number ตึงแม่งตึงสุดๆไปเลยนะครับผมแม่งคือเปิดมาโคตรได้โคตรโหดเอาจริงๆอ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。別に協力するつもりはないんだ。
ถ้าเปิดได้อุยมาก็เอาไปใช้แหละเพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะ
食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
โอเค multi ที่สองนะครับ อุ้ยขอร้องออกให้เลยจะดีมากๆกับผมเลยนะครับผม ไป ได้ไหมอาโรน่าหยิบแฟ้มลุงมาแฟ้มม่วงมา
Hey, that's pretty good.
มาเว้ยเอาเว้ยโอ้โห วันนี้วันนี้มันมาเร็วขอบคุณมาก อุ้ยมีลุ้นแล้วอันนี้มีลุ้นใช่ไหมคือจบเลยนะเลขคลิปเราจะจบแบบจบเร็วมากนะครับในวันนี้ ขอให้เป็นอุยนะครับผม ตัวแรกเลยเหรอใช่ไหมใช่ไหม
Yes.
Oh shit. Here we go again.
โอ้โห แม่งเลยเออ โอ้ย แม่งเอ้ยเอาอีกแล้ว หลุดเลนโอ้โห แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้ไปได้นะครับพอลูกรักใช่ตัวนี้แหละลูกรักผมอีกคนนึงนะครับว่าอะไรเขาก็ไม่ได้เลยลูกรักแหละว่าอะไรไม่ได้
ごきげんよう。あ、
ไม่ต้องกา
説明や解説が
รหลุดเลยทำไม
ごきげんよう。
เออ
あ、
ไม่ฉัน
ごきげんよう。
ถ้าออกให้ตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วไม่ต้องมาเปิดหาแล้วไม่ต้องหลุดเลทได้ไหมโอ้ยหลุดเลทอีกแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ
からって飲めない。小さいからって飲めない。お会いできて嬉しいです、先生。先生はどんなアイスが好きですか？
ชีวิตผมมีแต่หลุดเลทหรือยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจ อ่า multi ที่สามนะครับผม แฟ้มม่วงแฟ้มลุงมาอีกทีหนึ่งครับโดน่า อ่า มันฟ้าอีกแล้วโอ้ย โอ้โหอันนี้ไม่มีฟงไม่มีเฟกและมันทองสองออกต่อไป
ごきげんよう。あ、試練が怖い。
วิญญาณผมจะหลุดออกจากร่างนะเนี่ยโอ้โหเกมนี้แม่งเลย
からって飲めない。説明や解説が必要。
ทำให้ผมเสียน้ำตาทุกรอบเลยเวลาเปิดอาชาเกมนี้นะเว้ย
飲めないで。試練が怖いとき、
เกมอื่นมันไม่ค่อยเป็นกันนะเว้ยแต่เกมเนี้ยมันเป็นเกมเดียวเลยที่ผมเสียน้ำตาให้หลายรอบอ่ะหลายรอบเลยกูบอกให้เลยนะไม่
怪我をされた方はいらっしゃいます。ご主人様と一緒に。これからすっごく面白い。
มึงให้กูได้ยัง มึงมึงพอได้ยัง กูเกลือเยอะแล้วนะเอาจริงกูเกลือมาบ่อยมากเลยนะ
最高の日本酒約束し、ご主人様へご挨拶。
ให้ได้ยังขอร้อง multi ที่สี่เนี่ยให้ได้เลยนะบอกให้แล้วคือจบนะอุยนะขอร้องได้โปรดละมาหน่อยได้โปรดออกให้เลยจบเลย โอ้โห ไม่เงยแฟมไฟไปแล้ว ทำไม โอ้โห โอ้โหแล้วทองหนึ่งเออ
自警団任務の説明や回数が自警団任務の延長ですね。
ชีวิตผม โอ้ยมันเศร้า
物語、
ชีวิตกูมันเศร้าเหลือเกินแม่
ニヤニヤの学園。
มันมีอะไรดีๆในชีวิตเกิดขึ้นกับผมบ้างวะเนี่ยกูถามจริง
ごきげんよう。
โอ้ย
ごきげんよう。あ、
ขอบางอย่างที่มันทำให้มาฮิวใจผมได้ไหมบางที
ご主人様と一緒に、さ、給食部の風花です。
ตอนนี้มันเจ็บช้ำไปหมดแล้วแล้วโดนปูยี่ปูยำด้วยโอ้โหกูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
食べたいものがあったら、おっしゃってください。
กูทรมานมากเลยเนี่ยตอนแรกรู้ไหม อ๋อ อุ้ย มาติดสุดท้ายแล้วนะครับผมท่านผู้ชมแล้วหลังจากนี้เนี่ยคลิปต่อไปนะครับจะมาเปิดหาฮินาตะกันต่อนะครับผม ได้โปรดละ please กูขอร้องอย่าให้กูเกลือเลยได้โปรดอยากได้อยากได้จริงๆออกให้หน่อย ปกตินี่แหละได้โปรด มา มา สุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆอุ้ยขอร้องมันมา มันมาแล้วได้โปรดใช่แล้วคือจบ โอ้ยหยุดเทพหยุดหยุดทรมานผมได้แล้วให้ผมได้สักทีหนึ่งขอร้องอุ้ยนะ ขอร้องนะ
ご主人様と一緒に、
ขอให้ใช่นะได้โปรดละอย่าหลุดเด่นเลยมันไม่ดี
たの、ニヤニヤの学園。
ออกคือจบได้โปรด
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ได้โปรดละขอร้องละกูคุกเข่ากูไหว้ละกูกราบงามๆเลยตอนเนี้ย กูขอเลยจริงๆอย่าหลุดเลยเลยได้โปรด
ゲヘナ学園、給食。
มาหน่อย
何？
โอ้ เย้ ไอ้สัส โอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้ย มาเอาอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว โอ้ย เย้ โอ้โห ไม่ได้ ทำอย่างนี้กับกูได้ทุกรอบแม่ง ไม่เคยออกก่อนเลยออกเร็วๆเนี่ยมึงไม่เคย เลยแม่งลึกตลอดลึกจนไปลอกการันตีไง โอ้ย โอ้
本の中の物語の
อืมจะตายจะบ้าตายแล้วเนี่ย
少女を美しくする
ดูได้อีกแล้ว
怖い時。
じゃーん、ついに登場。
ทำไมไม่ได้วะ
これから楽しく遊ぼう。
ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้โหแม่งชีวิต <sighs> ชีวิตมันเศร้าอ่ะแม่ง มันเศร้าอ่ะ โอ้ หวังว่าคลิปหน้านะครับผมฮินาตะจะไม่ทำร้ายผมเหมือนอุยนะแม่งอุยแม่ง มีสิทธิ์ตั้งสองรอบตั้งสองมติที่แม่งออกลุ้งแต่แบบหลุดเลยทั้งคู่ไงหลุดเลยทั้งคู่ โอ้ ก็ขอให้คลิปหน้าเป็นคลิปที่ดีนะครับผม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ